ดูเขาดันสลามลงไปในแก้วไวน์ก็ทำให้ฟินได้ ฟินตรงไหนฟะ พอใช้เลื่อยยนต์ปาดผิวไม้ด้านบนออกแล้ว ลายไม้ที่ปรากฏขึ้นมายังกับลายของเสือโคร่งแน่ เป็นขั้นตอนการเอาเชือกติดเข้าไปที่แหนะครับ เพื่อทำเป็นหอบแข เอ้ย ขอบแห โอ้โห เอาไม้แขวนเสื้อมาทำเป็นบล็อกเขียนคิ้ว พี่คิดได้ไงครับเนี่ย อย่าว่าไปเขียนสวยนะ เป็นการปั๊มโลโก้ลงไปบนหมวกนิรภัยนะครับ แต่ละหัวปั๊มก็จะมีสีสันลวดลายที่แตกต่างกัน พอมาประกอบรวมกันก็จะกลายเป็นโลโก้เท่ๆ แบบนี้ เออเจ๋งแฮะ ถ้าใช้วิธีแบบนี้ก็ไม่ต้องใช้คนทยอยขนฟางเข้าไปด้านในรถบรรทุกก่อนเลย ให้รถขนฟางมาใส่แล้วก็ค่อยๆเลื่อนเข้าไปแบบนี้ ประหยัดเวลาและแรงงานคนไปได้เยอะเลย น่าจะเป็นเครื่องนับท่อนเหล็กนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเหล็กท่อนไหนที่ไม่ได้วางนอนตามยาว มันก็จะหล่นลงมาและถูกส่งขึ้นไป จนกว่ามันจะอยู่ใน position ที่ถูกต้อง ไปดูตัวล็อกประตูที่มีไอเดียการไขเปิดประตูเจ๋งๆกันครับ ไม้อันบนเป็นกุญแจแต่ไม้อันล่างเป็นตัวล็อก กลไกง่ายๆ แต่ล็อกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไอ้ยะ ใช่ใช่ โอ้ my god ตู้กด เอ็ม แอนด์ เอ็ม อลังการงานสร้างมาก แม่มสูงเป็นกำแพงเลยอะมีครบทุกสีเลยแฮะ ไล่เรียงสีมาเลย เขากำลังค่อยๆ ตัดส่วนเกินของแผ่นปิดขอบไม้เฟอร์นิเจอร์ออกนะครับ ซึ่งไอแผ่นปิดขอบไม้เนี่ยน่าจะทำมาจาก พี วี ซี เขาปลูกอ้อยกันอย่างนี้เหรอเนี่ย เอาต้นอ้อยมาวางในแปลงดินแล้วก็ตัดแบ่ง เพิ่งรู้หรือว่าผมเข้าใจผิด ใส่ชุดแบบนี้อากาศคงจะหนาวน่าดู อิจฉาจุง ประเทศนี้เขามีหน้าร้อนไหมเนี่ย เดาว่าน่าจะเป็นเครื่องคัดแยกถ่านหินหรือเปล่าครับ แต่เป็นเครื่องแบบจำลองอะไม่ได้เอาไปใช้งานจริง เพราะเครื่องมันค่อนข้างจะเล็ก ใครคิดเห็นต่างจากนี้ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยแฮะ ให้ดูอีหยังวะ โอ้โห กว่าจะมาแหม น่าจะเป็นการเจาะพลาสติกชนิดหนึ่งนะครับ ไม่น่าใช่ไม้นะแบบนี้ อุ๊ย หืม บีบซะมือสั่นเชีย บีบได้สะใจยิ่งนัก เป็นการรีดฟองอากาศออกจากฟิล์มที่ติดผนังนะครับ ต้องรีดออกให้หมดจด อย่าให้เหลือสักจุด ถึงจะมีฟองอากาศแค่จุดเดียวจุดเล็กๆ มันก็ดูไม่งามดูขัดตาแล้วอะว่าไหมล่ะ ผมเพิ่งรู้นะว่าไอ้เครื่องมือเนี้ยเขาเรียกว่าเครื่องตอกพื้นน่ะ เอาไว้ตอกยึดแผ่นไม้สำหรับปูพื้น ดูคลิปเอาน่าจะเข้าใจกว่า พี่แกไม่ใช้มือจับแผ่นไม้เลยอะช่ำชองสุดๆ แค่ดูเขากำลังปาด ทำไมมันฟินจ๊าด เขาจะกลึงไม้ออกมาเป็นรูปทรงแบบไหนไปดูกัน ต้องทำแบบนี้กี่ชิ้นเนี่ย ถ้าต้องทำหลายชิ้นให้เหมือนกันนี่ไม่ง่ายเลยนะ สมัยนี้ดีเนอะ ถ้าอยากได้ผนังเป็นลายอิฐก็แค่ซื้อวอลเปเปอร์แบบนี้มาติด ไม่ต้องใช้อิฐจริง ติดง่ายแถมประหยัดไปได้เยอะเลย เครื่องมือที่ใช้ตัดเรียกว่าเลื่อยฉลุไฟฟ้านะครับ หรือว่าเลื่อยจิ๊กซอว์ใช้ในการตัดไม้ที่ต้องการความละเอียด เอามาต่อกันอย่างกับพิซซ่าแน่พอทาน้ำยาเคลือบแล้ว สีไม้ลายไม้ชัดแจ๋วเชีย ทำไมพื้นปูนเป็นสีเขียวอย่างนั้นน่ะ ไม่ได้ทาสีด้วย หรือว่าเขาปรับสีในวิดีโอ แล้วเหตุใดจึงต้องทำเป็นร่องกลมๆแบบนั้น ทำเป็นลายพื้นเหรอ เอ้า นี่จุดเดียวกันปะเนี่ย คนละสีเลย กล่องไม้ดีไซน์แปลกตาดีจัง คล้ายหยดน้ำเลย แต่กล่องเล็กจุง ว้าว มันเลิศตรงฝาปิดนี่แหละ หิมะมันเกาะเพดานแล้วมันละลายเป็นน้ำหรือว่ายังไงเนี่ย ไม่สิ เหมือนน้ำมันซึมออกมาจากเพดานมากกว่า ไม่รู้ว่าหุ่นยนต์ตัวนี้น้องเขาประกอบขึ้นเองหรือเปล่านะฮะ แต่เจ๋งมาก เดินตามเส้นแถมหลบสิ่งกีดขวางด้วย น่าจะเป็นเครื่องเข้าเล่มหนังสือหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะคุณลุง ไอ้เครื่องนี้เขามีไว้ให้วัวใช้ไม่ใช่เหรอ เป็นเครื่องเกาหลังวัวแปรงขนวัว พอลุงใช้แล้วเหมือนคนเมาเลย <laughs> มันคือกระเทียมบดละเอียดหรือเปล่าครับ พูดถึงกระเทียมบดแล้วอยากกินสุกี้ตี๋น้อยเลยอะน้ำจิ้มสุกี้ใส่กระเทียมบดเยอะๆอย่างฟิน เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อ ไม่ใช่กระเทียมบดแต่น่าจะเป็นข้าวเหนียวนึ่งนะครับ เอามาทอดทำเป็นขนมคล้ายข้าวแตนน่ะ ขนมนี้อร่อย แต่ถ้าไม่ราดน้ำตาลปี๊บนี่จืดจืดจืด โอ้โห เป็นการใส่ไส้คุกกี้ที่โฟรอีหลี ไปชมสุดยอดงานศิลปะจากภาพวาดและเปลวไฟที่ใครได้เห็นไปต้องบอกว่า Jesus Christ ทำให้เรื่องราวที่สื่อออกมาจากภาพนี้มันดูมีพลังมากขึ้น ว้าว เทชิไหอุตะ นี่มันรถดิฟนี่หว่า ยืมมาใส่แกงจืดหน่อยดิ นี่มันรถดี ไปดูเครื่องมือที่เขาใช้ซ่อมรถบุบกันครับ เครื่องมือนี้จะทำการดึงจุดที่บุบขึ้นมา แต่ไม่จบเพียงแค่นั้นนะ ต้องเอาไปแต่งอีกเพื่อให้มันเหมือนสภาพเดิมที่สุด สีรถสวยๆ เป็นสีเขียวเมทัลลิก แถมเป็นสีแบบด้านด้วย เฮ้ย น้ำยาอะไรครับเนี่ย แค่ปาดลงไปก็เปลี่ยนจากสีด้านให้กลายเป็นสีเงาเฉย หรือที่จริงมันเป็นสีเงาอยู่แล้ว แค่ดูล่องยางรถที่เต็มไปด้วยหิมะ ทำไมมันฟินจังฟะ ฟินพร่ำเพรื่ออีกแล้วนะเรา น่าจะฟินเพราะภาพมันสวยนี่แหละ ห่อคล้ายๆข้าวเหนียวปิ้งเลยนะ เอ้ย น่าจะเป็นข้าวเหนียวแหละ แต่เป็นข้าวเหนียวดำ ไม่ได้ปิ้งด้วย แต่น่าจะนึ่ง ไออีกู แค่เห็นก็เปรี้ยวปากแล้วอะมันคือเสาวรสนั่นเอง แต่ถ้าไม่ใช่เสาวรสก็น่าจะเป็นอาทิตย์วันเรือ ฮ่าหามุกอะไรเนี่ย แม่เอาสว่านมาหมุนจานโซ่เล่นแบบนี้ มันก็เพลินดีเหมือนกันนะนี่ โซ่มันสะบัดเป็นลูกคลื่น ราวกับงูเลื้อยเลย ไปดูการเปิดขวดไวน์แบบใหม่ แบบสับกันครับ เขาเปิดขวดโดยที่ไม่ได้เอาจุกคล็อกออกจากปากขวดไวน์นะครับ แต่เขาเอาคอขวดออกไปเลย ปิ้ว น่าจะเป็นการปักผ้าโดยใช้ปืนปักพรมนะแบบนี้ อือหือ มาเป็นรูปหัวใจ แล้วก็มีโลโก้ไนกี้อยู่ข้างใน เป็นโลโก้ไนกี้ที่กำลังละลาย เหรอวะ กูพากอะไรเนี่ย นี่มันคือสวรรค์ของคนชอบกินขนมหวานชัดๆ มีทั้งช็อกโกแลต ลูกอมมัชเมลโล่ โอ้โห เฮ้ย ไม่หวาดไม่ไหว เขาน่าจะขายเป็นถ้วยนะครับ จะใส่ขนมอะไรก็ได้ขายราคาเดียว น่าจะเป็นชิ้นส่วนฟันเฟืองของนาฬิกาข้อมือนะครับ เป็นการเอาท่อโลหะเล็กๆ ใส่เข้าไปตรงรูฟันเฟือง เล็กจริงแทบมองไม่เห็นน่ะ เขาเอากรวยวาฟเฟิลกรอบมานึ่ง ให้มันอ่อนตัวเพื่อที่จะได้คลี่ออกได้ เข้าใจคิส ตัดกระบอกไม้ไผ่เป็นวงแหวน ไปดูการเย็บกระเป๋าสะพายสำหรับผู้หญิงกันครับ ถึงจะบอกว่าสำหรับผู้หญิง แต่ที่จริงก็ใช้ได้ทุกคนแหละ ใครอยากใช้ก็ใช้ ใครไม่อยากใช้ก็ไม่ต้องใช้ แต่ถ้าเป็นหนี้ก็ต้องใช้นะ กำลังทำปุ๋ยหมักหรือเปล่าครับเนี่ย แต่สีสันมันไม่น่าอภิรมย์เอาเสียเลย What is that? คล้ายเนื้อบดเลยแฮะ คุณเนนช่วย มันคือน้ำมันดิบใช่ไหมน่ะ ผุดขึ้นมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย ไปชมสุดยอดงานศิลปะจากกระจกที่ใครเห็นเป็นต้องตกกระจายว่าเหตุใดมันถึงได้ เหมือนประธานเป้ได้ถึงเพียงนี้ ใช้เวลาตอกนานแค่ไหนเนี่ยอยากรู้จัง วัตถุที่กำลังไหลลงมาตามเสาโลหะ น่าจะเป็นพวกข้อต่อทองเหลืองนะจ๊ะ มันเป็นเครื่องที่ใช้ในการขันข้อต่อเหล็กอะครับ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน มันไม่ใช่การบิดเหล็กให้เป็นเกลียวเหมือนบิดผ้านะ Do you understand? อันนี้ก็เป็นข้อต่อเหมือนกัน แต่ไม่ได้ทำมาจากทองเหลืองนะ น่าจะทำมาจากสแตนเลส ถังแบบนี้น่าจะเป็นถังที่ใช้หมักไวน์นะครับ เอ้าไม่ใช่ไวน์แต่น่าจะเป็นแซดเอ้ย น่าจะเป็นเบียร์มากกว่า ว่าแต่นี่เขาไม่ได้เททิ้งใช่ไหมเนี่ย ก็แง่แล้วเนอะใครจะมาเทเบียร์ทิ้งบ้าเปล่า ชิมกันเพลินเลยเชียว อย่างเฉงอะมองผ่านๆมันจะเหมือน stop motion เลยนะ แต่เขาใช้ภาพวิดีโอสั้นๆ แทนการนำภาพนิ่งมาต่อกัน จังหวะหมุนแบบบัลเล่นี่คือ the best เลย ให้ตายเถอะ นี่หน้าเค้กหรือหน้าหมาปักครับเนี่ย ทำไมมันถึงได้ย่นขนาดนี้ แต่ถึงแม้น่าจะย่น แต่ก็ยังดูน่ากินอยู่ดี มันเป็นเตาทำขนมที่มีหน้าตาแปลกจุง ถ้าตรงกลางไม่มีรูให้ควันออกมา มันจะดูเหมือนกระทะธรรมดาธรรมดาเลย โยนเชือกขึ้นไปบนฟ้า แล้วก็ม้วนเก็บเหมือนเดิม เอ้า อีหยังวะ ไม่ใช่อะไรหรอกครับ แค่จะโชว์วิธีการม้วนเก็บเชือกเฉยๆ ว่ามันเก็บได้ง่ายจริง แค่หมุนหมุนแล้วก็หมุน เสร็จแล้ว น่าจะเป็นการทำความสะอาดแผงรังผึ้งหม้อน้ำรถยนต์นะครับ แต่แผงใหญ่ขนาดนี้คงไม่ใช่รถยนต์ธรรมดาแน่นอน น่าจะเป็นรถบรรทุกละมั้ง อือหือยังกับน้ำโคลนก็มีปราณ เช็ดลูก เอาลูกสูบเครื่องยนต์มาทำเป็นที่ใส่ทิชชู่ โคตรคูล แค่ดูเขาเรียงดินสอ ทำไมมันฟินจังน้อ รถเก็บผักอะไรทำไมมันดูเท่จัง ยังกะขับหุ่นยนต์แน่เดี๋ยวนะ นั่นเด็กขับนี่หว่า คือเก่งแทว่าบักหำ ตัวซ้ำนี่แต่ขับคล่องอีหลี อะงงอะดี เหมือนงูเลื้อยเลยใช่ไหมล่ะ มันเป็นแท่งเกลียวที่หมุนเพราะน้ำไหลผ่าน คล้ายกังหันลมที่หมุนเพราะโดนลมนั่นแหละ น่าจะเป็นเครื่องเจาะแผ่นฟอยล์ให้มันเป็นรูพรุนเหมือนตะแกรงหรือเปล่าครับ ถ้าไม่ใช่แผ่นฟอยล์ก็น่าจะเป็นแผ่นโลหะอะไรสักอย่างแหละที่มันอ่อนๆน่ะ คงไม่ใช่พลาสติกหรอกมั้ง คนขับเขาจะรู้ไหมนะ ว่าของที่เขาขนมาเนี่ย มันโดนกรวยล้มหมดเลย ถ้าเป็นภาษาเกม Free Fire พับ จี เขาเรียกว่าเก็บหมดตี้ เห็นแล้วรู้สึกเห็นใจคนที่ต้องมาตั้งกรวยใหม่เลย เขาคงไม่ลงรถมาเก็บกรวยตั้งขึ้นแน่ๆ คุณผู้ชมลองจ้องที่สะเก็ดไฟนานๆสิครับ และคุณผู้ชมจะพบว่าคุณผู้ชมเริ่มจะตาพร่าแล้ว ผมได้ยินเสียงในใจพวกคุณนะครับ มึงให้กูทำเพื่อ นี่คือเด็กน้อยผู้มีความใฝ่ฝัน อยากจะเป็นหุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์เมอร์ เป็นออปติมัสพรามวันนี้ความฝันของเขาได้เป็นจริงแล้ว เป็นการแปลงร่างที่สมบุกสมบันมาก น่าจะเป็นการเอา พี วี ซี มาหุ้มทองแดงเพื่อทำเป็นสายไฟหรือเปล่าครับ ตรงจุดนี้ไม่ใช่ทองแดงและน่าจะเป็นสลิง แต่ถ้าไม่ใช่สลิงก็น่าจะเป็นสะชะนีคล้ายๆกัน ว้าย น่าจะเป็นการเอาเชือกมารัดทองแดงไว้ เพื่อให้มันเป็นมัดสวยงามหรือเปล่า ให้มันดูเป็นระเบียบ คงไม่มีผลอะไรต่อการนำไปใช้งาน แต่รัดได้สวยจริงไม่ติงนัง วัตถุที่เจ้าเครื่องนี้มันกำลังลงสีตัวอักษรอยู่นั้น มันเหมือนเป็นหูจับที่จับอะไรสักอย่างเลย เอ้า นี่มันค้อนนี่หว่า มองแวบแรกผมเห็นเป็นที่ฉีดตูดได้ไงวะเนี่ย เครื่องขันน็อตแบบนี้นี่มันสะดวกจริงๆ ไม่ต้องหยิบน็อตมาใส่แล้วขันเองเลย มันโผล่ออกมาจากเครื่องเลย มองไม่ทันเลยแฮะว่าเหล็กที่ถูกตัดออกมานั้น มันมีรูปทรงแบบไหน ตัดซะเร็วเชีย แล้วคลิปก็ไม่ค่อยชัดด้วยสิ เขาตักโลหะหลอมเหลว แม่ตักเป็นน้ำซุปเลยเชียว ใส่เข้าไปในเครื่องอะไรสักอย่าง มันเป็นแม่พิมพ์สำหรับขึ้นรูปโลหะนั่นแหละ พอหล่อเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบที่พี่เขากำลังแกะ โอ้โห ระบบสายพานลำเลียงอย่างเจ๋งอะไหลซิกแซกซิกแซกมาอย่างไว ว่าแต่ไวขนาดนี้เคยมีสินค้าที่กระเด็นออกนอกสายพานไหมเนี่ย มันมีเครื่องจับอยู่ว่าชิ้นไหนต้องไปลงกล่องไหน เป็นการตัดโลหะส่วนเกินที่เอามาทำตะแกรงออกนะครับ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นขั้นตอนการเอาโลหะมาเชื่อมทำเป็นตะแกรง ขั้นตอนนี้ต้องอยู่ก่อนขั้นตอนเมื่อกี้นี้สิเนาะ ปกติหมุนแค่แกนเดียวก็เสียวแล้วนะ นี่หมุนแบบ surround รอบทิศทางเลย ถ้าไม่มีคนคอยหมุนให้ก็เล่นไม่ได้เหรอเนี่ย โอ้โห เครื่องปอกสายไฟเครื่องนี้ ปอกได้เร็วทันใจ ปอกได้ไวทันใช้จริงๆ อุ้ย ดูคลิปนี้แล้วผมน้ำตารื้นเลยแฮะ เพราะว่ามันมีซึ้ง เอ๊ะเขานึ่งอะไรกันนะ อันนี้ใช่แป้งที่เอาไปนึ่งเมื่อกี้นี้หรือเปล่าเนี่ย มีการเอาไปทับลงบนแม่พิมพ์เพื่อตัดออกมา เป็นรูปร่างที่ดูคล้ายหน้าคนเลยแฮะ หรือจะทำเป็นแผ่นมาร์กหน้า ไฟแรงแรง โอ้โห ใช้มือคนเลยเหรอ ดีนะไม่ใช้มือสัตว์ มุกอะไรวะเนี่ย เขาเอาทรายไปคั่ว แล้วก็เอามาล่อนต่อเหรอ ตอนแรกก็แค่งงนะ แต่พอมาตอนนี้นี่โง่เลย แม่เจ้า นี่ครัวซองหรือหมอนหนุนนอนครับเนี่ย ถ้าเจ๊กินหมดทั้งขนมทั้งกาแฟนะ น่าจะได้หามส่งโรงพยาบาล สามัคคีคือพลัง ส่วนสาขยังกินกับขนมปังอร่อยดี มันไม่ใช่การเจาะรูนะครับ แต่มันเป็นการปาดปากรู นึกภาพไม่ออกใช่ไหม เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู เนี่ย พอปาดแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย นี่ผมจริงจังไปหรือเปล่าฟะ โอ๊ยตายตายตาย สั่นขนาดนี้จะหลุดไหมเนี่ย อ๋อ มันตัน มันก็เลยสั่นนี่เอง ว่าแต่มันคือเครื่องอะไรวะ สิ่งที่ออกมาคล้ายๆปลาเส้นเลยครับ แต่เส้นใหญ่กว่า คุณผู้ชมคิดว่าเครื่องช่วยปัดหน้าจอแบบนี้ มันเอาไปใช้ประโยชน์แบบไหนได้บ้าง มาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะ น่าจะเป็นการตัดเสาเหล็กให้เป็นร่องแหละครับ เพราะถ้าเป็นการตัดเสาหลักออกไป อาจถูกเหล่าอสูรข้างขึ้นข้างแรมโจมตีได้ง่าย หวังว่าจะเข้าใจมุกกันนะ เขาเอาแผ่นทองแดงมาทากาว แล้วติดกระดาษลงไป จากนั้นก็ตัดแผ่นทองแดงตามรูปร่างของกระดาษ ทำไมมันตัดง่ายจัง ใช่ทองแดงไหมนี่ จะทำกำไรเหรอ โอ้ my god ใส่งาไปเยอะขนาดนี้ต้องใช้ช้างกี่เชือกครับเนี่ย ฟิล What the heck นั่นเขาเลี้ยงตัวอะไรไว้ในบ่อครับเนี่ย เหมือนจะเป็นไข่จำนวนมากที่เกาะกันเป็นก้อนหรือเปล่า แต่มันเล็กๆ เล็กจนจะเป็นผงอยู่แล้ว โอ้ feel เหมือนกำลังดึงเสาอากาศวิทยุแบบนี้ออกมาเลย ให้ความฟินเบาๆ ฟรึบ โอ้โห ม้วนอย่างไว ฟรึบ แม่ ใช้เวลาในการม้วนต่อหนึ่งห่วง ไม่ถึงสองวิ เป็นงานที่เพลินดีแฮะ แต่ไม่เหมาะกับคนที่ขี้เบื่อง่าย เป็นการนำเครื่องเจียมาใช้ไสไม้นะครับ นี่กะจะไสเสาไม้ที่เป็นทรงเหลี่ยมให้เป็นทรงกระบอกเลยเหรอ ไปดูมือโปรเขาทำปลาสงสารอุปกรณ์ถ่ายรูปกันครับ ปลาโถกล้อง แฮะเขามีแต่ปลาท่องโก แม้จะฝืนก็ต้องก้ำกลืนเล่นไปก่อน เครื่องสกรีนตัวอักษรสีทอง น่าจะสกรีนสีเงินได้ด้วย ขึ้นอยู่กับแผ่นเฟกฟอยล์ที่ใช้ หายไปนานเลยนะ คลิปตัดลูกกวาดแบบนี้ อือหือ กลับมาคราวนี้ ข้อมือก็ยังพลิ้วเหมือนเดิม สะบัดเกรียงตัดรัวๆ ยังกับเครื่องจักรก็มิปาน น่าจะเป็นการทำความสะอาดกระเพาะวัวนะครับ หรือที่เรียกเป็นภาษาชาวบ้านว่าผ้าขี้ริ้ววัวนั่นเอง เห็นหน้าตาอย่างนี้นะ แต่อย่างแซ่บเลย กลไกของเครื่องผลิตฟันเฟืองนี่มันเป็นยังไงกันนะ ดูน่าพิศวงยิ่งนัก เมนูอะไรหว่า คล้ายๆพวกผัดหมี่ซั่วเลยครับ มีการเทแป้งลงไปรอบๆกระทะด้วย คงจะเอาแป้งมาห่อหรือเปล่า อยากเห็นที่ทำเสร็จแล้วอะ น่าจะเป็นการใส่ด้ามหมุนเปิดปิดวาล์วเข้าไปที่ท่อนะจ๊ะ ใบเลื่อยยาวๆ อุ้ยสะบัดทีนี่มาเป็นลูกคลื่นเลย เขาคงเอาไปตัดแบ่งอีกทีแหละ จะใช้ยังไงล่ะยาวขนาดนี้ น่าจะเป็นขนมเมอแรงนะครับ เพราะทำตอนเย็น แต่ถ้าทำตอนเช้าจะเป็นขนมเมื่อเช้า ใครไม่เก็ตมุกไม่เป็นไรนะ ผมแปะไว้ให้แล้ว <laughs> คุณผู้ชมอาจจะคิดว่าคลิปนี้ไม่เห็นมีอะไรพิเศษเลยนี่นา แต่ถ้าคุณสังเกตให้ดีก็จะพบว่า มันก็ไม่มีอะไรนั่นแหละ มันก็ธรรมดา คุณผู้ชมคงคิดว่านี่กูเสียเวลาอันมีค่าไปกับสิ่งนี้เหรอ อือหือ เอาโตเกียวสกายทรีมาทำเป็นเทียนซะแล้ว ถ้าจำไม่ผิดมันเป็นหอคอยที่สูงที่สุดในโลกนะ อือหือ ซึงเกต เมี้ยวเป็นกวน สเปียวเลยชิง พระเอาหนวน ร้านนี้เขารู้จักนวัตกรรมที่เรียกว่าตะหลิวไหมครับเนี่ย หยอกหยอกหยอก น่าจะเป็นสูตรของทางร้านเขาแหละผมว่า น่าจะเป็นการทำพวกน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปึก น้ำตาลมะพร้าวนะครับ แถวแถวเนี่ยแหละ มันต้องถูกสักอันละวะ ไปไปมามาปรากฏว่าไม่ใช่ของกิน <laughs> เอาออกจากแม่พิมพ์ง่ายดีแฮะ แค่เคาะนิดเดียวเอง หลุดและ นี่คือตอนใส่ลงไปในแม่พิมพ์นะครับ มือคนตักอย่างนิ่งอย่างแม่น ปริมาณใกล้เคียงกันทุกหลุมเลย อะไร จะถูหนังยางทำไมวะ เฮ้ย ถูไปถูมาคล้ายรอยลิปสติกเลย น่าจะเป็นการติดสติกเกอร์เพื่อ mark หรือเปล่าครับ เหมือน mark สายไฟอะ เอารูปไปดูเลยดีกว่าง่ายดี ไอ้พวกเศษโลหะแบบนี้ เขาไม่ใช้รถตักเอานะครับ แต่เขาใช้แม่เหล็กไฟฟ้าดูดเอาเลย มันจะดูดเก็บเศษโลหะได้เกลี้ยงเกลากว่า คิดว่านะ ไปดูเครื่องจักรดัดท่อโลหะเป็นเกลียวกันครับ เกลียวก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ คือเกลียวแห้งกับเกลียวน้ำ ส่วนตัวผมชอบเกลียวน้ำมากกว่า เพราะมันได้สดด้วย จะเป็นอย่างไรเมื่อเอาถังดับเพลิงใส่เข้าไปในเครื่องบด อุยยา ทำไมดูแล้วมันเหมือนแบบเหมือนบีบกระป๋องแป้งฝุ่นน่ะ โอ้โห ด้านล่างนี่ยังกระไดไอซ์ มองแวบแรกนึกว่าเป็นโรงงานผลิตสกอตไบรท์ซะอีกแม่ ว่าแต่พี่เสื้อดำแกยืนจ้องอะไรอ่ะ <laughs> ปืนยิงหนังกระติกจากตัวต่อเลโก้ มันไม่ใช่ตัวต่อเลโก้ธรรมดานะครับ มันเรียกว่าเลโก้เทคนิค ถ้าการตัดใจมันง่ายเหมือนการตัดเหล็กแบบนี้ก็ดีสิ ผมเพ้ออะไรครับเนี่ย น่าจะเป็นการเก็บผักกาดทะเลนะครับ หรือที่รู้จักกันดีก็คือสาหร่ายวามาเกะ เฮวากาเมะสิปะโถ ตามนั้นคือจบ ไอ้ตรงปุ่มๆที่เหมือนไข่แดงนี้ มันมีไว้ช่วยให้นิ้วหนืดนะครับ เพื่อจะได้คลี่ปากถุงที่ติดกันอยู่ โอ้ไม่เล่นตา ขนมอะไรกันหว่า มาเป็นภูเขาไฟปะทุเลยอะเป็นเมนูขนมที่ขายไอเดียจัดๆผมละแปลกใจจริงๆว่าทำไมคนถึงชอบดูคลิปขยำสลามแบบนี้กันนะ ตาเล็กตาน้อยตามุตามิมาก น่ารักง่า อุ๊ย พอเอาน้องเข้มาวางทับกันแบบนี้แล้ว เหมือนน้องเข้กำลังเย่เย่กันเลย <laughs> แม่โจ้ มีดอิโต้เจ๊แกน่ากลัวน่ากลัว เล็กกว่ากระดาษ เอ สี่ น้อยเดียวเอง เทิงใหญ่เทิงคม อือหือสนิมเลย ผมไม่รู้ว่ามันคือเห็ดอะไรนะครับ แต่เห็ดที่ร้ายแรงกว่าเห็ดพิษก็คือ เห็ดจังได้ เขาก็บ่มีหวันมาหักเฮา ผมไม่แน่ใจว่านี่ใช่ถ่านหุงต้มหรือเปล่านะครับ เพราะว่ารูปทรงมันดูแปลกยาย เอ้ย แปลกตามากๆเลย แถมมีรูพรุนยังกับฝักบัว อืมโอ้โหยเกือบแย่แล้วไง ดีนะใส่แว่นไว้ ไม่งั้นเศษโลหะกระเด็นเข้าตา ตาบอดไปแล้วนะ ผมว่าผมเริ่มรั่วแล้วล่ะ ยิ่งดึกยิ่งรั่ว ตอนที่อัดคลิปคือตีสาม ตัดแผ่นไม้ด้วยเครื่องตัดแบบเลเซอร์ ตัดได้เนียนและไวเฟอร์ นี่ก็เป็นเครื่องตัดแผ่นไม้เช่นกันครับ แต่เป็นแบบหัวเจาะ จะตัดออกมาเป็นแบบไหนกันนะ โอ้เป็นกล่อง มันเป็นเครื่องทำขี้เลื่อยอัดแท่งนะครับ ที่เขาเอาไว้ใช้ใส่กรงหนูกรงกระต่ายนะครับ หอมตรุ่นจากเกาเลยอ่ะ เฮ้ย นี่คือขนมปังที่อบเสร็จแล้วเหรอ หน้าตามันดูดีดูดี เป็นร่องรูปกากบาท ยังกับหัวน็อต อ๋อ อันนี้คือตอนที่ยังไม่ได้เอาเข้าไปอบใช่ไหมอืม ถุยไม่ใช่แล้วล่ะ ไปดูเขาเจาะก้อนอิฐโดยใช้สโปรยมือกันครับ หว่านกับโปรยก็คล้ายๆกันแหละเออ นั่นเขาเอาท่อหรือหม้ออะไรมาตัดครับเนี่ย อือหือ เครื่องตัดน่ากลัวน่ากลัว ยังกับครีมขนาดใหญ่ยักษ์
เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน